สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ ก้าวไม้มงคลกาฝากของที่ทนสิทธิ์ ก็เดี๋ยวขอลงลูกอมก่อนนะครับ ลูกธนูลูกอมนะฮะ นะครับผม หรือใครเปิดบริษัทนะครับ ใหญ่โตกิจการปกคลุมปกครองลูกน้องนะฮะ อยากนำไปแจกลูกน้องก็ดีนะครับ เพื่อให้เขามีสิ่งดีๆ ป้องกันตัวนะครับ รวมถึงตัวเราเองด้วยนะครับ นี่มาดูกันครับ ราคาไม่ได้แพงผมบอกได้เลยนะครับ แต่อยากให้ทุกท่านได้นะครับ เลยถึงพยายามดิ้นรนหาให้เนี่ยครับ เพราะวันนั้นพี่เสถียรเอาไปหมดเลยครับ นะฮะ นี่ก็ไปได้มาจากข้างบ้านนะครับ ข้างบ้านคนที่เอามารอบแรกนะครับ เนี่ยจะขาดไปอีกอย่างหนึ่งครับ เป็นฉลากสีขาวนะฮะ ซองเล็กเม็ดเล็กแบบนี้นะครับ เนี่ย เม็ดนี้ เม็ดนี้เหมือนมีเส้นผมเส้นเกศาด้วยครับนี่เม็ดนี้เห็นไหมฮะดำๆเห็นไหมครับ เหมือนมีเส้นผมเส้นเกศาด้วยนะฮะนี่ มาดูกันนะครับ นี่มาดูกัน ได้มาทั้งหมด 24 ลูกนะครับ หรือ 24 เม็ดนะฮะ เป็นของดีนะครับนี่อย่างอันเนี้ยเรียกว่าลูกธนูครับ ลูกธนูนะครับ สั่งศูนย์นะฮะนี่พ่อแก่เจ้าแสงเข้าไปหาดูใน Google ได้ครับ ว่าพ่อแก่เจ้าแสงดีหรือไม่นะฮะเป็นเกจิที่ดังนะครับ ลงในหนังสือพระเครื่องนะ ผมบอกได้เลยนะครับ นี่ นี่นะฮะนี่นะครับนี่ดูได้เลยนะครับ ดูลองอ่านดูได้เลยนะฮะนี่เห็นไหมฮะ เพื่อให้ท่านได้อ่านได้นะครับนี่พ่อแก่เจ้าแสงครับ นี่ วัดประเวศนะครับประเวศอะไรอะ เนี่ยฮะ วัดบ้านตังนะครับเขียนง่ายๆว่าวัดบ้านตังนะฮะพ่อแก่เจ้าแสงวัดบ้านตังท่านไปหาข้อมูลดูได้ว่าดีจริงไหมนะครับ เนี่ยท่านไหนชอบสนใจทักได้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงพระบ้างครับ อันนี้ขอลงลูกอมก่อนนะฮะในคืนนี้นะครับเนี่ยอยากให้ทุกท่านได้จริงๆนะครับ นี่ แจกลูกน้องอะไรก็ดีครับ แต่เรามีลูกน้องอยู่ใน การดูแลของเรานะครับ การให้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นผู้ให้เป็นสิ่งที่ดีนะฮะบ่งบอกถึงความเมตตาที่เจ้านายมีต่อลูกน้องนะครับ นี่ หรือจะนำไปทำวัตถุมงคลอื่น ๆ ก็ยินดีหรือว่า ปกครองเอ้ยปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านก็ดีนะครับเนี่ย นี่คือลูกอมและลูกธนูนะครับ อย่างนั้นเนี่ยข้อแก่เจ้าแสงทางภาคใต้จะเขียนว่าลูกธนูนะครับ ทางภาคใต้เรียกว่าลูกธนู แต่ภาคอื่นๆจะเรียกว่าลูกอมนะครับนี่เห็นไหมฮะลูกอมนะครับ ดีจริงนะครับ บอกเลยถึงแนะนำนะฮะ ถ้าชุดนี้หมดก็ไม่มีแล้วครับ ผมสัญญาได้เลยว่าไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าหมดแล้ว กวาดมาหมดเลยครับสองบ้าน ไปขอเข้ามา ขอแบ่งเข้ามานะครับนี่ ท่านไหนชอบสนใจทักได้ครับ โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของที่ทนสิทธิ์ขอบคุณครับ อย่าพลาดฮะ ถ้าพลาดแล้วจะเสียดายทีหลังนะครับ